ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้บอกเลยว่าคึกคักสุดๆที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะแน่นอนว่างานของแม่พึ่งหลายคนบอกว่าลูกหลานวงการดนตรีเนี่ยไปกันเยอะเลยนะคะ
อืม ค่ะ ต้องไปรายงานตัวหน่อยอืม
นี่แหละค่ะครบสามสิบสามปีแล้วนะคะศิลปินเนี่ยสลับสับเปลี่ยนขึ้นเวทีกันแบบเพียบๆค่ะแล้วชาวบ้านชาวช่องมาร่วมงานกันแบบคึกคักด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้โฮงานประจำปีอะเนาะ
ก่อนจะไปชมบรรยากาศบนเวทีดิฉันขอเลี้ยวแวะศาลาริมน้ำก่อนคุณผู้ชมนี่
อุ๊ย ๆ เขาทำอะไรกันน่ะ?
ตามตาบอลเชิญยิ้มไปหน่อยมาถึงงานตรงดิ่งไปเลยศาลาริมน้ำค่ะพี่บอลแกไปไหว้ขอพรแม่พึ่งแล้วก็ไม่ลืมที่จะล้วงไหนำโชคมาด้วยค่ะนำตัวเลขมาฝากแฟนๆเนาะ
อืม ค่ะ ดูซิ ๆ
ปีที่แล้วเนี่ยพี่บอลอุ้ยบอลมีบุญเออ
เออ
ตัวเองเนี่ยเคยมาล้วงแล้วก็ได้โชคกลับไปด้วยค่ะ
เออจำได้
นะเขาบอกว่าล้วงมาสามลูกนะคุณผู้ชมนะลูกปิงปองตัวเลขที่ได้คุณผู้ชมดูเอาเลยจากหน้าจอเนาะพี่บอลแกล้วงมาให้แล้วนะ
อุ๊ย เออ ดูหน้าจอดูหน้าจออุ๊ย โดนใจ
หากครั้งนี้มีโชคอีกพี่บอลบอกว่าเดี๋ยวพี่เนี่ยจะกลับมาขึ้นเวทีถวายเสียงให้แม่พึ่งเลยแต่วันนี้ขอร้องเพลงไม้ขันหมากให้แม่ฟังไปก่อนเป็นน้ำจิ้มอ่ะจะเป็นไงไปฟังค่ะ
อืม ว้าว
ก็ไม่ได้ขออะไรนะฮะก็แค่บอกว่าแม่ ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภให้กับทุกคนแล้วกันเนาะผมขอเป็นตัวแทน พี่ๆน้องๆที่มาไหว้แม่แล้วกันก็ขอให้แม่ช่วยดลบันดาลให้แบบ ให้มันมีโชคมีลาภเนาะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละครับพี่จ้า พี่ สัญญาปีนี้ แล้วไม่ มาแต่ง ค่าสินสอดก็ไม่แพงเดี๋ยวที่เหลือจะกลับมาร้องวันที่มาแก้
นี
นี่่ เดี๋ยวกลับมาร้องเดี๋ยวกลับมาร้องอีกเออ
ร้องไว้ก่อนที่เหลือมาร้องต่อนะ แล้วอีกคนนึงค่ะที่ตั้งใจมาขอพรแม่พึ่งที่ศาลาริมน้ำก็คือน้องใบเฟิร์นสุทธิยา
ค่ะ อืม
น้องเนี่ยตั้งใจร้องเพลงถวายเสียงในเพลงตะวันลับฟ้าค่ะทีนี้คุณผู้ชมนักข่าวของเราก็ทักน้องว่าเอ๊ะน้องวันนี้ทำไมใส่ชุดสีเหลืองมาจ้าสดใสจังเลย
เออก็ทักอยู่นี่ไง เออ
ก็ทักใบเฟิร์นไปใบเฟิร์นก็ตกใจบอกว่าเอาจริงพี่ตอนแรกนี่นะหนูตั้งใจจะใส่ชุดสีแดงมาแต่จู่ๆชุดสีแดงมันดันมีปัญหาต้องเปลี่ยนชุดกระทันหัน
เออ
แล้วก็เอาเลยละกันสีเหลืองนี่แหละรู้สึกอยากใส่คุณผู้ชมแล้วมาบังเอิญบังเอิญหุ่นที่หนึ่งปีนี้สารีของแม่สีเหลืองพอดีพอดีเลยเออนะ
อ๋อ
แล้วนอกจากชุดเหมือนแม่แล้วนะ
ค่ะ
รองเท้าที่ใส่อันนี้ไม่ได้เหมือนนะของแม่พึ่ง
อ้าวเหรอ
ของจริงเพราะว่าอะไรรู้ไหม
จริงเหรอ?
พี่โอ่งแกให้มา
อ้าวเหรอ
บอกว่าเป็นรองเท้าแม่พึ่ง
อุ๊ยน้องใบเฟิร์น
แล้วก่อนจะไปขึ้นเวทีค่ะน้องใบเฟิร์นได้ล้วงไหหน้าหุ่นเหมือนกันด้วยคุณผู้ชมค่ะได้เลขอะไรแม่แม่ดูเอาเด้อนะจ๊ะ
เออ
ส่วนบรรยากาศคืนที่สามค่ะอู้งานรำลึกแม่พึ่งพุ่มพวงนะศิลปินมาเป็นกองทัพกันเลยค่ะพ่อปุ้มไกรสอนกับลูกชายเขาน่ะเพชรพุ่มพวงก็มางานด้วย
อ๋อ น้องเพชร
มาช่วยต้อนรับนะเหล่าศิลปินดาราที่มาขึ้นเวทีมอบความสุขสนุกสุดมันกันไป แล้วเมื่อคืนใครที่ไปเนี่ยมาเล่ากันหน่อยว่าสนุกขนาดไหนเขาบอกมีรำวงสอนสุพรรณโชว์
อืม เออ
หน้าเวทีเนี่ยได้เลยโอ้โห
นี่ไงเนี่ย โอ
ฝุ่นตลบคุณผู้ชม้ขาชาวบ้านเต้นกันแบบว่าลืมดูนาฬิกากันไปเลยว่ากี่ทุ่มแล้วเออ
นี่ไง เออ
สนุกสนานขณะที่น้องใบเฟิร์นเนี่ยต้องออกไปร่วมวงเต้นรำด้วยอย่างสนุกสนานค่ะ
นี่ไง
แล้วอีกหนึ่งไฮไลท์เออก็คือหลานสาวแม่ผึ้งค่ะน้องทอปันลูกสาวของพี่จิ๋มดวงใจเนี่ยโตเป็นสาวแล้วนะ
อ๋อนี่เหรอโอ้ ลูกพี่จิ๋มโตแล้วนี่
มาขึ้นร้องเพลงให้แฟนๆฟังค่ะอุ้ยกำลังใจมาเพียบขนาดพี่เพชรเนี่ยขอขึ้นไปถ่ายคลิปน้องสาวด้วยอาจจะเป็นยังไงน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูคุณผู้ชมในภาพนี้นะนะ
ค่ะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็งานมียาวไปจนถึงวันที่ สิบหก
ค่ะ
นะคะ
เออ
แล้ววันศุกร์นี้
ทำไม
วันครบรอบเลย สิบสาม
จะไปจองบูธขายข้าวไข่เจียวในงานเขาฮะ
ไม่ใช่ ให้ติดตามบันเทิง thairath เพราะเราจะเกาะติดตั้งแต่ที่วัดภาษีเอกมัยยันจนถึงวัดทับกระดานเลยนะคะ
อ๋ อ ค่ะ
อุ้ยงานมงคลแบบนี้เผื่อแม่พึ่งจะให้โชคบ้าง
ค่ะ